สวัสดีครับสวัสดีคุณผู้ชมท่านด้วยนะครับพบกับเกม GTA V วันนี้เรามาอยู่กับไมเคิลนะครับวันนี้เราไม่ได้มาเล่นเกมนะครับเราจะมาสอนวิธีการเพิ่มเพลงในวิทยุนะครับ
You do everything in your car.
แบบนี้นะฮะแต่ออกก่อนนะฮะเดี๋ยวเพลงติดลิขสิทธิ์มันคือ Self Radio นะครับซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมจะมาพาทำกันนะครับโอเคครับขั้นตอนแรกนะครับให้เรามาที่หน้านี้ก่อนนะครับโดยเข้าไปที่ This พี ซี ของเรานะครับแล้วก็ทำการเลือกที่ที่เราบันทึกไฟล์เกมไว้นะครับถ้าเป็นค่า default นะครับก็จะอยู่ที่ โอ เอส นะครับให้เราเข้า โอ เอส นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาหาคำว่า user นะครับ user พอ user ปุ๊บนะครับก็จะเห็นโฟลเดอร์ที่เป็นชื่อ user ของเรานะครับก็ให้ทำการคลิกเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับมาเลื่อนหาคำว่า document นะครับอ่าตรงนี้นะครับให้คลิกเข้าไปนะครับแล้วก็หาคำว่า Rockstar Game นะครับซึ่งของผมก็อยู่ตรงนี้นะครับคลิกเข้าไปนะครับแล้วก็เจอคำว่า GTA V นะครับก็ให้ทำการเข้าโฟลเดอร์นี้นะครับอ่ามันจะมีอยู่สามโฟลเดอร์นะครับให้เข้าโฟลเดอร์ที่มีคำว่า user music นะครับเป็นหน้าแบบนี้นะครับของเพื่อนๆก็จะตอนแรกนะครับมันจะเป็นโฟลเดอร์ว่างเปล่านะครับไม่มีไฟล์อะไรทั้งนั้นนะครับก็ให้เราหาไฟล์ เอ็ม พี สาม มาใส่นะครับซึ่งผมก็ใส่เข้ามาแล้วนะครับเป็นไฟล์ประมาณนี้นะครับซึ่งเวลาเราจะใช้งานนะครับแล้วก็เข้าไปในเกมนะครับแล้วกดสแกนนะครับแล้วก็ตอนที่เราอยู่ในเกมตอนที่เราขึ้นรถนะครับก็ให้กด Q แล้วก็เลือก Self Radio นะครับแล้วเราก็จะได้เพลงแบบเจ๋งๆแล้วก็ได้เพลงที่เราชอบได้ฟังเพลงที่เราชอบไปด้วยแล้วก็ขี่รถไปด้วยได้แล้วนะครับพอเรา add ไฟล์เสร็จแล้วใช่ไหมครับพอเราเข้าเกมมานะครับเราก็จะมาอยู่หน้านี้แล้วใช่ไหมครับให้กดไปที่ setting นะฮะแล้วก็กดไปที่คำว่า audio นะครับอ่าไม่ใช่เอ้ยใช่ใช่นะครับตรงนี้เราจะเห็นคำว่า Self Radio Mode นะครับอันนี้จะเป็นโหมดในการเปิดเพลงวิทยุของเราในเกมนะครับซึ่งอันนี้เป็นโหมดวิทยุนะครับมันจะมีคนพูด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 ก่อนนะครับแล้วค่อยเปิดเพลงนะครับในบางช่วงครับส่วนบางช่วงนะครับก็จะเป็นเพลงแบบสักท่อนหนึ่งของเรานะครับอันนี้เป็น sequence นะครับก็คือเปิดเพลงเรียงกันไปเลยนะครับเปิดเพลงเรียงมานะครับอันนี้โหมด random นะครับมันจะ random เพลง ตอนเราเปิดวิทยุนะครับ แล้วก็น่าจะ random ช่วงของเพลงด้วยนะครับ นี้เป็นโหมด Auto Scan for Music นะครับ ก็คือการสแกนหาเพลงใหม่ๆ ที่เราเพิ่มเข้ามานะครับ พอเราเพิ่มเพลงแบบเมื่อกี้แล้วใช่ไหมครับ เราก็มาเข้ามาตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือก Perform Quick Scan for Music ตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปหนึ่งทีนะครับ มันก็ขึ้นคำว่า Self Radio Scanning for Music รอสักครู่หนึ่งนะครับ รอประมาณ หนึ่ง นาทีนะครับหนึ่งถึงสอง นาทีนะครับ ถ้านานหน่อยก็ สาม นาทีนะครับ ถ้านานกว่านี้อีกสักสี่นาทีนะครับ ถ้านานๆเลยเนี่ยห้านาทีนะครับ โอเค น่าจะไม่เสร็จง่ายนะฮะ ถ้าใครเสร็จก่อนก็ถ้าตรง Self Radio Scanning for Music เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้กด Perform Full Scan for Music อีกรอบหนึ่งนะครับ กดอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้มันสแกนแบบเต็มรูปแบบนะครับ ถ้าใครสแกนเสร็จไวก็สแกนไปเลยนะฮะ ทั้งสองอันของผมคอมช้านะครับ ก็ต้องรออีกนานนะครับ ถ้ายังไงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะฮะ เอาละครับเป็นไงกันบ้างครับกับการเพิ่มเพลงลงใน Self Radio ใน GTA V นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะเล่นเกมอย่างสนุกและมีความสุขนะครับ บ๊ายบาย